กับการจัดการการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม คือทำไมความท้าทายในช่วงนี้ค่ะ ของคนก็คือหนึ่งความอยู่รอดขององค์กร องค์กรจะอยู่รอดได้ยังไงในสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็บางครั้งเนี่ยค่ะ การที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราต้องการที่จะเป็นผู้นำในทางการตลาดเนาะแต่ที่นี้อาจจะเป็นผู้นำในด้านด้านน่านน้ำได้อะไรของพวกหนูหนูจำได้ใช่ไหมให้หนูเป็นตามวิสัยทัศน์ของกองทัพเรือ และอีกอย่างค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว แต่ตอนนี้มันก็คือภาวะของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแบบกลับตาลปัตรเลยถูกไหมเปลี่ยนแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยทุกอย่างจากการที่ทำงานเดินทางไปได้ตอนนี้กลายเป็นลักษณะของ virtual ของการที่เป็นลักษณะของออนไลน์นะคะ เทคโนโลยีที่ต้องปะต้องเขาเรียกว่า มันไม่ใช่การ transform เทคโนโลยีแล้วค่ะ อยู่ดีหนูต้องมาใช้อ่ะ คือมันต้องใช้ได้เลยนะคะ มันคือ disruption อ่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลง disruption คือเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแปลงเลย เพราะฉะนั้นค่ะ organization change คืออะไร change คือการปรับแต่งหรือเปลี่ยนแปลงให้แตกต่างไปจากเดิม แต่ organization change คือการที่องค์กรเลือกที่จะสร้างแนวคิดใหม่ หรือพฤติกรรมใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นภายในองค์กร ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สองแบบหนึ่งเทคโนโลยี เปลี่ยนแปลงให้แบบว่าใช้เทคโนโลยีใหม่เข้ามา สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่บริการใหม่ หรือหนูอยากจะเปลี่ยนแปลงคนหรือว่าทำในองค์กรเห็นไหมมีการเปลี่ยนแปลงสองแบบนะ ถ้าเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ค่ะ อย่างเช่น Apple Facebook Alibaba เห็นไหมคะ นวัตกรรมจะทำให้องค์กรเกิดการปรับตัวมากขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์หรือบริการ อย่างเช่น มันจะมีช่วงที่ Apple Apple ตอนนั้นขายแต่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ถูกป่ะ แล้วอยู่ดีเขาก็เปลี่ยนแปลงเป็นอะไรทำโทรศัพท์ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาจะทำแท็บเล็ต แล้วคนก็บอกหูใครจะมาใช้แท็บเล็ต ใครจะมาใช้อ่าไอ iPad มันใหญ่มาก มันก็เออนู่นนี่นั่น เป็นกระดานชนวนเชียร์ แต่สุดท้ายเป็นไงคะ ทุกคนใช้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ เออ ตอนนี้ก็มีเรื่องของการใช้เงินแบบดิจิตอล ถูกไหมคะ การใช้แบบโอน การใช้เงินแบบว่าที่ พอเป็นเงินดิจิตอลปุ๊บ คนเริ่มโอนปุ๊บ มันก็ไม่เริ่มมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินบาทแล้วถูกป่ะ ธนาคารอย่างเงี้ย เริ่มเปลี่ยนแปลงอ่ะ เป็นออนไลน์อย่างเงี้ย เงินก็เริ่มไม่ใช่เป็นเงินบาท ตอนนี้ก็กลายเป็นแบบว่าเป็นเหรียญถูกป่ะคะ เป็น digital currency ถูกไหมเริ่มมีการใช้รูปแบบเงินแบบนั้นขึ้นมาทันที โอเคเนาะ e-file การทำไฟล์แบบ เอช ไอ เอส ก็คือการขึ้นระบบ cloud ทุกอย่างให้เป็นระบบ e เป็นระบบอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับเป็นเชิงแบบว่า e-file อ่ะ ที่เป็นแบบเป็นไฟล์เป็นรูปแบบ
พวก Google Drive อะไรอย่างเงี้ย
เออ ขึ้นอย่างนั้นอะประมาณนั้น โอเคเนาะ อันนี้คือเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม รู้ไหมว่า Google อ่ะเขาต้องมีหน่วยคิดโปรเจกต์หรือคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตลอด แล้วเป็นงานที่เครียดมาก หนูคิดว่างานสร้างสรรค์นะเครียดไหม innovation อ่ะ
ค่อนข้างเครียดครับ
คิด เปลี่ยนแปลงพัฒนาพัฒนาถูกไหม develop ให้งานมันสำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นเลยไม่แปลกใจที่แบบ Google เขาถึงพยายามทำที่ให้มันมีความ relax สูง เทคโนโลยี change การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในองค์กร มีผลมากค่ะ เมื่อวานนี้ครูต้องสอนทำเวิร์กช็อปออนไลน์กับคนอายุประมาณสามอ่าสามสิบคือน้อยมากสี่สิบห้าสิบหนูคิดว่าเกิดอะไรขึ้นอ่าเดี๋ยวแชทนะคะ เดี๋ยวพอครูเดี๋ยวส่งส่งไฟล์ไปในแชทกรุณากดโหลดนะคะ โหลดไม่ได้ค่ะ เซฟไฟล์ไม่ได้ เซฟยังไงสอนเซฟหน่อย สอนแม้กระทั่งเซฟไฟล์อ่ะ คือคือแบบไอ้นี่มากอ่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงกระบวนการเทคโนโลยีในองค์กรที่เขาต้องใช้ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงเขาทำงานได้ปะก็ไม่ได้ โอเคไหมทำอย่างไรให้องค์กรสามารถทำงานได้ดี โอเคนะ อันนี้ก็คือพูดถึงเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันมีหลายรูปแบบ ก็คือมันมีช่วงของ exploration คือการสำรวจ การสำรวจในองค์กร แล้วก็หาความสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในองค์กร ทดลองทดสอบ แล้วก็บ่มเพาะแนวคิดนี้ให้อยู่ในองค์กร cooperation ค่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือเกิดเกิดเกิดจากการร่วมมือกัน เมื่อเราทำงานร่วมกันแบบ horizontal horizontal คือแนวขวางจำได้ใช่ไหมแต่ละแผนกมาทำงานร่วมกัน บางครั้งพอเราทำงานร่วมกันแต่ละแผนกเราจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย งานแบบเนี้ยไม่ควรทำแบบเดิมและทำแบบเดิมอ่ะงานมันช้า เรา lean process หน่อย lean process ก็คือทำให้งานมันมีความซ้ำซ้อนน้อยลง หรือเมื่อวานเขาบอกว่าเขาเป็นพวกแบบเขาทำเกี่ยวกับขนส่งทางเรือ เขาบอกว่าเนี่ยผมมีปัญหาแล้วผมก็เลยไปดูเรื่องของการเซตใบพัดหรือดูใบพัดอะไรสักอย่างใหม่ มันทำให้การทำงานหรือการเคลื่อนเรือมันดีขึ้น เห็นปะเขาทำงานในเรือแต่เขาไปขนส่งเขาก็คุยกันนู่นนี่นั่น มันคือการทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้สิ่งใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ลูกค้าหุ้นส่วนค่ะ เป็นตัวที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง บางครั้งลูกค้าจะบอกว่าอยากได้สินค้าตัวเนี้ย option ตรงนี้เพิ่ม แล้วก็การเปิดใจรับนวัตกรรม คนทั้งองค์กรต้องมองว่านวัตกรรมเป็นสิ่งดี มองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ถูก เป็นสิ่งที่ท้าสิ่งที่ท้าทาย สิ่งที่ทำให้องค์กรขับเคลื่อน ไม่ใช่มองว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดผลเสียกับตัวเอง โอเคไหม ถ้าคนเมื่อไหร่ก็ตาม คนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ครับผม
ทำไมมีคนบางคนชอบคิดว่าเดิมก็ดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ นี่แหละ มันเลยทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะคนทุกคนจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง คนทุกคนมันอยู่ในที่สีเขียวแล้วไง มันทำจนชิน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะดี ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เขาเปิดใจในการเปลี่ยนแปลงตรงนั้น เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี step เดี๋ยวมี step เดี๋ยวหนูลองไปดูนะ step ในการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะลองไปปรับใช้นะ แล้วก็ entrepreneurship คือแนวคิดความเป็นผู้ประกอบการค่ะ แนวคิดการเป็นผู้นำร่วมทุนกลุ่มงานแบบไม่เป็นทางการแนวคิดเหล่านี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ การเป็นผู้นำความเป็นนวัตกรรม การสร้างสรรค์หรือการเปลี่ยนแปลงนั้นต้องการผู้นำที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ผู้นำที่พร้อมที่จะแบบว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันผิดในช่วงแรกไม่เป็นไร หรือการสร้างนวัตกรรมถ้าเกิดความผิดพลาด ถือว่าเป็นบทเรียนต้องคิดแบบนี้ ร่วมทุนบางอย่างต้องใช้ทุน ต้องใช้ตัวเงินถูกไหมคะ แล้วก็การทำเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในนวัตการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันเป็นการรวมกลุ่มไม่เป็นทางการ หนูทำโปรเจกต์ไหมโปรเจกต์จบ มีทำโครงการไหม
ทำครับงานครับ
กูถามจริง หนูเจอกันแค่สัปดาห์ละวันอะรอดจริงเหรอ
คุณครูก็ช่วยครับ
งานเสร็จ อ่ะไม่คือแบบว่าถ้าเจอหนูหนูมีการเจอกันนอกรอบไหมบางครั้งขอคำแนะนำนอกรอบนิดนึง หรือเจอเพื่อนแบบปรึกษากันมีบ้างไหมจะไปคุยกันสัปดาห์ละวันเลยอะจริงเหรอ
มีบ้าง ก็ซูมอะไรพวกนี้
อ๋อผ่านซูมเออ มันก็จะมีการที่แบบเหมือนการการที่เราต้องคุยกันตลอดเวลา มันคือการที่แบบเราจะสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอะเนาะไม่เป็นไรเราจะไปเรื่อยๆใจเย็นอันนี้อาจจะยังงงๆอยู่ ลักษณะบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์อันนี้หนูไปอ่านเองได้เนาะไม่ค่อยมีอะไรมากเดี๋ยวครูจะไปตรง step การเปลี่ยนแปลง อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เขาบอกว่า process ภายในอะค่ะในการทำให้เกิดนวัตกรรมคือหนึ่งฝ่ายการตลาดต้องเข้าใจลูกค้าเหมือนหนูอะที่หนูถามว่าทำไมคนถึงแบบมองทหารไม่ดี หนูต้องเข้าใจก่อนว่าตอนเนี้ย ประชาชนต้องการอะไรจากเรา กิติพลตอนเนี้ยประชาชนต้องการอะไร
มันมัน
เขาต้องการรถถังไหมถามตรงๆเราคุยกันตรงๆก่อนตอนนี้
ไม่ต้องการครับ
เขาต้องการอะไร เขาต้องการให้เราแบบ
ต้องการจุดยืนที่เข้ม
ต้องการวัคซีนครับ
เออเอาไม่ต้องไม่ต้องจุดยืนก็ได้เนี่ยเขาต้องการวัคซีนหรือเขาอาจจะต้องการแบบอ่านที่เพื่อนบอกจุดยืนในการที่คือยังไง อาจจะให้ยากเนาะแต่ถ้าถ้าเราต้องดูก่อนว่า target ทหารเรือตอนเนี้ยเขามองประชาชนเป็นเป็นลูกค้าหรือเปล่าคำว่าลูกค้าเขาได้คำหมายของครูใช่ป่ะเหมือนเป็นบุคคลที่เขาต้องไอ้นี่ แต่ถามว่าถ้าเขาไม่มีประชาชนจะเป็นยังไงคือมันก็ต้องมันแต่มันเป็นเรื่องของการเมืองนี่ไงมันไม่ใช่ใช้คำว่าบริหารอย่างเดียวได้ มันคือการเมืองด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องมานั่งดูอีก แต่ความเข้าใจคือถ้านี่ฉันจะสอนรัฐศาสตร์แล้วเนาะเหมือนกึ่งกึ่งรัฐศาสตร์แล้ว ถ้าเราต้องเข้าใจเขาก่อนอะถ้าเข้าใจแล้วเราจะได้วางตัวให้ถูก ถูกไหมอ่า ต่อเทคนิคต้องพัฒนาและใช้เทคโนโลยีในให้เกิดประสิทธิภาพ โอเค มีสมาชิก Key Department ในการร่วมมือ อันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ โมเดลการร่วมงานเป็นทางลัดจำได้ไหม ถ้าต้องการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ เปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ใหม่ อาจจะต้องร่วมกันหลาย ๆ แผนก เห็นป่ะ มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ อ่า เนี่ยคือ horizontal team ค่ะ ก็คือการรวมเอาทีม innovation ทีมสร้างนวัตกรรม ทีมลูกค้า เนี่ยก็คือเอาเอาเอาขอโทษค่ะ ทีมตรงนี้ เอาสามทีมนี้มารวมกัน เอาทีมฝ่ายผลิต ทีม research แล้วก็ทีมการตลาดมาคุยกันเพื่อได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยทำยังไงคะ เขาก็ต้องไปรวบรวมแนวความรู้ก็คือ pattern ของ innovation ความต้องการลูกค้า การตลาดทางลูกค้า เครื่องมือใหม่ ๆ ที่เป็น mechanism ใหม่ ๆ ของที่เขาต้องใช้กันเทคโนโลยีใหม่ ๆ เอามาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ โอเคไหมถ้าอย่างธนาคารนะคะ ตอนแรกเราไม่ได้มี internet banking ถูกป่ะ เขามองว่าเมืองนอกมีแล้ว อ่า เริ่มแล้วมีนวัตกรรมใหม่ๆ เฮ้ย ลูกค้า ลูกค้าต้องการไหม แต่ตอนนี้ถ้าเราดูความต้องการลูกค้า ลูกค้าเดี๋ยวนี้ทำอะไรใช้โทรศัพท์มือถือ อ่าลูกเริ่มรู้ความต้องการลูกค้า อ่า innovation pattern มันมีรูปแบบของ information อยู่ มันมีนวัตกรรมตัวนี้อยู่ เอามาใช้ได้ เทคโนโลยีใหม่ๆยังไง และสามกะสามทีมเนี่ยเขาก็มาทำงานร่วมกัน เพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ internet banking ขึ้นมา แล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์เรื่อยๆ โอเคนะคะ อันนี้ได้นะ นี่คือการอธิบายตัวเมื่อกี้นะคะ อ่า อ่า เขาบอกว่าผู้นำของการเปลี่ยนแปลงมันมีสี่รูปแบบค่ะลูก มันมีสี่คน มันมีสี่สี่ role สี่หน้าที่ เดี๋ยวมาดูกัน หนึ่งเป็น inventor inventor คือใคร มาดูซิ develop and understand technical aspect
อดีตครับ
เป็นคนที่พัฒนาและเข้าใจเทคนิคคือ สมมติว่าจะผลิตไอตัว internet banking อ่ะ เขาจะต้องรู้เลยทำยังไงให้ให้แบบตัว internet banking มันสำเร็จได้ แต่ถ้า champion ก็คือ believe in idea visualize benefit confront organization reality of course benefit obtain financial and political support overcome obstacle champion คือเชื่อว่าถ้าทำตัวนี้เราดีทำ internet banking แล้ว work แต่เขาไปทำให้ได้ไหม ไม่ได้ แต่เขาจะเป็นคนคอยเผชิญหน้า กับองค์กรกับคนในองค์กรให้ ถูกไหมคะ แล้วก็เป็นคนที่คอยหาเงินแบบ obtain financial คือหาเงินสนับสนุนนะคะ แล้วก็หาหาสนับสนุนทางการเงิน แล้วก็คนที่คอย support เรา แล้วก็คอยเอาชนะอุปสรรคต่าง ๆ ให้เรา ไอ้นี่คือฝ่ายประดิษฐ์ อันนี้เป็นฝ่ายที่ช่วยในการกรุยทาง โอเคป่ะ สปอนเซอร์ค่ะ ก็คือ high level manager who remove organization barrier approve and protect idea within organization คือระดับสูง ผู้นำระดับสูงที่เหมือนกับเขาอะ support เรา อันนี้มันเหมือนเป็นคนออกหน้า ถูกป่ะ อันนี้คือเป็นคนที่ support แบบว่าสมมุติว่าครูเป็นผู้บริหารแล้วครูบอกว่า อ่ะปีห้าทำเลย ครูให้เงินด้วยถูกป่ะ support ด้วย แล้วก็คอยแบบว่าปกป้องแบบว่า เอ้ยทำงานต่อไป ถ้ามีใครว่าอะไรทำต่อไปได้ อันนี้ก็คือระดับสูง Critic Critic เนี่ยก็คือ provide reality test look for shortcoming define hard nose criterion at R that idea must pass คือเป็นบุคคลที่จะคอยวิจารณ์ ให้มันอยู่ในความเป็นจริง ให้เอามาใช้ได้จริง อย่าลืมนะ ไอ้พวกผู้ประดิษฐ์ เด็กๆ คนประดิษฐ์บางครั้งเอาไปใช้จริงได้ไหม อาจจะไม่ได้ แต่กลุ่มคนเหล่านี้คือเขาจะคอยช่วยคอยระบุ คอยอะไรแบบว่าเฮ้ยอันนี้ใช้ได้ไม่ได้ คอยแบบว่าเหมือนกับผู้ทดสอบอะค่ะ โอเคป่ะทันนะ อันนี้ไม่ต้องเครียด เขาบอกว่า New Venture Team เป็นทีมที่ถูกแยกออกมา แล้วก็มีแนวความคิดให้แบบว่าพัฒนา พัฒนาการทำงานอะไรอย่างนี้เนาะออกมาให้ดี Skunk Work คือเป็นกลุ่มที่แยกออกมา เป็นกลุ่มเล็กๆ informal group เป็นคนที่แบบว่าคอยแบบว่าไง ให้เกิดไอเดียขึ้นมา เป็นทำงานเป็น skunk อะไม่มีอะไรมาก อันนี้ไม่ได้ออกไม่ต้องเครียด ความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงนั้น สิ่งสำคัญที่ขึ้นอยู่กับคนและวัฒนธรรม คราวนี้ค่ะ เมื่อกี้คือเปลี่ยนแปลงให้ได้ผลิตภัณฑ์ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเพื่ออะไร เพื่อเปลี่ยนแปลงคน การเปลี่ยนแปลงคนเหมาะกับคนไม่มาก ถ้าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงคนทั้งหมดเป็นพันๆคนอาจจะยาก เพราะอะไร คุณต้องการเล่นที่ทัศนคติ attitude กับพฤติกรรม โอเคไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนทั้งองค์กร เปลี่ยนในเรื่องของ norm ค่านิยม attitude ทัศนคติ บรรทัดฐาน mindset ของคน สมมติ mindset ของพวกหนูตอนเนี้ยคือทำงานวันๆทำงานไปวันๆไม่เป็นไรหรอกแล้วเราก็ยศขึ้นครูต้องเปลี่ยนใหม่ว่า เราต้องทำงานแบบ active มันคือการเปลี่ยน attitude ทัศนคติพวกหนูใหม่ จะเปลี่ยนยังไง หนูคิดว่าเปลี่ยน attitude คนเปลี่ยนยากไหมคิดว่ายากไหมเปลี่ยนคนคนนึงอะแล้วเปลี่ยนทั้งองค์กรอะเนาะทำไงอะวิธีการเปลี่ยนแปลงมีสองรูปแบบค่ะหนึ่ง training and development คือ ที แอนด์ ดี ก็คือการฝึกอบรมกับสองค่ะ organization development คือ โอ ดี คือการพัฒนาองค์กรอ่ามาดู ฝึกอบรมถูกใช้บ่อยที่สุดในการเปลี่ยนแปลง mindset เปลี่ยนแปลงเช่นไร เขาบอกว่าอยากให้คนในองค์กรมีทีมเวิร์กเราใช้กิจกรรมอะไรบ้างทำให้องค์กรเกิดทีมเวิร์กเขาก็จะมีพวกอ่าเข้าฐานแคมป์ตั้งแคมป์การกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีกิจกรรมของเขาว่าไป การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในบุคคลและทักษะการติดต่อซึ่งกันและกัน ก็อาจจะเข้าไปสอนเรื่องของการสื่อสารการ communication แบบลงรากลึกเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า โอ ดี เนี่ยมันการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคนิคของพฤติกรรมประสาท แล้วก็เทคนิคในการเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพขององค์กรคำว่าสุขภาพขององค์กรคือการที่ครูต้องเข้าไปดูก่อนว่าตอนนี้องค์กรมีปัญหาอะไร ด้านการทำงานระบบงานหรือเป็นที่ตัวคน ก็ใช้หลักการในการที่ปรับปรุงสภาพแวดล้อมไหม ปรับปรุงในเรื่องของการที่ให้คนในองค์กรเปลี่ยนทัศนคติไหม หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเซตระบบใหม่ไหม โอ ดี ช่วยแก้ได้สามอย่างค่ะ หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่องค์กรสององค์กรเนี่ยเกิดสมมติว่าดนุพรรวยมากดนุพรไปเทคโอเวอร์อีกบริษัทหนึ่งมา โอ ดี ช่วยได้ค่ะ เพราะเป็นการรวมสององค์กรเข้าด้วยกันถูกปะแล้วสององค์กรนั้นนิสัยเหมือนกันไหมการทำงานต่างกัน เขาก็ต้องทำยังไงให้มันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หรือเมื่อกี้เพิ่มขนาดองค์กร การลดลงของความเป็นองค์กร ความเชื่อใจ ตอนนี้บางครั้งบางองค์กรเนี่ย คนลาออกสูง เพราะตัวของอ่าของคนทำงานเนี่ย หมดความเชื่อใจในองค์กร หรือองค์กรขาดนวัตกรรมในการทำงาน และบางครั้งมันทำให้คนทำงานมันเครียดแล้วก็ทำงานยากขึ้น การจัดการความขัดแย้งบอกแล้วทุกองค์กรมีความขัดแย้งทั้งในบุคลากรระดับทีม โอ ดี ช่วยได้ Team Building Survey Feedback อันนี้ก็คือกิจกรรมเราไม่ต้องเครียดมาก Large Group Intervention นี่เป็นไรอ่ะแต่อันเนี้ยครูอยากให้หนูดูตัวนี้ step ในการเปลี่ยนแปลง มีสามรูปแบบ unfreeze change แล้วก็ refreeze จำไว้นะ มีสามรูปแบบนะ unfreeze change แล้วก็ refreeze นะ ดู unfreeze ตัวแรกค่ะ คุณอยากทำให้คนเปลี่ยนแปลง คุณต้องละลายน้ำแข็งก่อน ละลายน้ำแข็งคืออะไร determine what needs to change ระบุว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรสมมติครูต้องการเปลี่ยนแปลงให้นักเรียนในเรือมีลักษณะของนักเรียนแบบ active เรียนแบบเชิงรุก ไม่ต้องรอครูสอน เรียนแบบโหตั้งใจ หาความรู้เอง อันนี้คือวัตถุประสงค์เฉยๆ ensure there is strong support คุณต้องทำให้มั่นใจนะว่าคุณน่ะได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร หรือมีคนที่อยู่ข้างเราในการทำร่วมกัน create the need for change สร้างความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงครูต้องทำให้รู้ว่าครูต้องทำให้หนูรู้ว่าถ้าหนูไม่ทำไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองอะหนูเกิดปัญหาแน่ เอามากางเลยค่ะ ปีสามปีที่ผ่านมา รุ่นพี่ปีห้าไม่จบกี่คน ได้เกรดนี้กี่คน นู่นนี่นั่นให้เลย ถ้าคุณยังเรียนแบบนี้ คุณจะอาจจะเหมือนพี่รุ่นพี่สามปีที่ผ่านมา ถ้าหนูเห็นอย่างนี้ปุ๊บหนูจะรู้สึกไงเด็ก ๆ เริ่มเริ่มคิดไหมอันนี้คือการ create the need for change ถูกป่ะ บอกความจำเป็น หาหลักฐาน หา support หาอะไรกระตุ้นเหมือนกับเป็นตัวกระตุ้นหนูก่อน จึ๊กจึ๊กหนูก่อน แล้วก็ manage and understanding the doubt and concern ต้องระบุด้วยว่าถ้าทำแบบเนี้ย เด็กบางคนบอกให้ผมทำแบบเนี้ย ผมจะมีเวลานอนไหมอ่ะ ผมจะได้หยุดกลับบ้านไหมผมอะไรเงี้ย ต้องจัดการให้เขาเข้าใจว่าไม่เกี่ยวกัน หรือครูจะมี pattern แบบนี้แบบนี้ มันคือการจัดการต่อสิ่งที่เขากังวล สิ่งที่คนถูกเปลี่ยนแปลงจะกังวล ที่เจริญลาภบอกว่าทำไมคนบอกว่าก็ดีอยู่แล้วอ่ะ เพราะหนึ่งเขาไม่เห็น need ของการเปลี่ยนแปลงเขาไม่รู้สึกว่าเขาจำเป็นสองค่ะเขากลัวว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเขาจะเกิดปัญหา ถูกไหมพอ unfreeze เสร็จปุ๊บคุณต้อง change ค่ะ คุณก็เริ่มอ่าพอเขาเริ่มที่จะกระตึกมีกระจุดที่ต้องแบบเฮ้ยเออหรือว่าจะเปลี่ยนดี คุณก็ต้องสื่อสารบ่อยๆ communication communicate often สื่อสารบ่อยๆ เริ่มพูดให้เขาให้เขาเข้าใจบ่อยๆ อ่า dispel rumor กำจัดหรือลดพวกไอ้ gossip ที่เกิดขึ้นนะแบบเฮ้ยอย่าไปทำเลย ต้องทำให้ได้ ต้องตัดทิ้งมันให้ได้ empower action คุณให้อำนาจคือต้องแบบว่าสร้างอำนาจในการที่เกิดความเปลี่ยนแปลงสร้างแรงกระเพื่อม เปลี่ยนแปลงแล้วเป็นยังไง ให้เขาเห็นฉายภาพให้เห็น ว่าเปลี่ยนแปลงคนที่เปลี่ยนแปลงแล้วมันดียังไง เฮ้ยการเรียนดีขึ้น เฮ้ยเรียนง่ายขึ้น เฮ้ยเกรดดีขึ้น อ่ะเห็นปะ involve people in the process พยายามเข้าไปอยู่กับคนที่เขาแบบว่าให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา change เสร็จปุ๊บ พอเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงเด็กเริ่มทำสมมติว่าเด็กร้อยคนเริ่มทำประมาณสี่สิบห้าสิบคนละเฮ้ยเริ่มมีคนทำเราก็เริ่มแบบว่าไงคะ refreeze ค่ะ ให้มันเมื่อกี้ละลายแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็เอาไปแช่แข็งก็คือพฤติกรรมนั้นให้มันยังคงอยู่ assure the change into the culture คือหนูเนี่ย หมอคือหนูวางไว้เลย ให้การเปลี่ยนแปลงที่หนูทำขึ้นเนี่ย มันอยู่เป็น culture วัฒนธรรมเลยว่า ให้กลายเป็นวัฒนธรรมต่อไปเลยว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนแบบนี้ develop way to sustain the change พัฒนาแนวทางให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันยั่งยืน ให้มันทำต่อไปเรื่อยๆ provide support and training ว่าจะต้องมีการจัด support สนับสนุน training ต่างๆ ให้เพิ่มมากขึ้น ว่าจะแบบว่าเฮ้ยเด็กๆอยากได้อะไร ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วคุณต้องการอะไรเพิ่ม support แล้วก็ celebrate success ก็คือเมื่อการเปลี่ยนแปลงสำเร็จหนูต้องการหนูต้องมีการ celebrate มีการแบบว่าอาจจะอาจจะแบบสมมติครูอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเริ่มสำเร็จได้เป้าเด็กทำมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เด็กเกรดดีเกรด A ได้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปั๊บครูก็บอกว่าเดี๋ยวเรากินเลี้ยงกัน เรามี celebrate กัน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จเนาะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่คุณจะ change ได้ อันนี้จำนะ อันนี้จำนะของเลวินนะเลวิน change model จำนะครูพูดแล้วนะ อ่าโมเดลในการ change นะคะ ก็จะมี sequence มีลำดับขั้นค่ะ ก็คืออันดับแรกหนูต้องพิจารณาก่อนว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง ก็ต้องดูภายนอก โลกภายนอก การแข่งขัน ลูกค้า คู่แข่งขันแล้วเป็นยังไง แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ ปัจจัยภายในคือแผนการก็ต้องพิจารณาเป้าหมายคืออะไร ปัญหาขององค์กรและความต้องการขององค์กรคืออะไร มันก็จะได้ว่าอะไรบ้างที่เราจำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำไปสู่การ force field analysis force field analysis คือ SWOT อะ strength weakness opportunity threat ภัยคุกคาม โอเคไหมคะ นี่คือการทำ force field analysis โอเคเนาะอ่า force to change ก็คือที่อันนี้บอกคู่แข่งมีอะไร need for change รู้ได้ยังไงว่าเราต้องเปลี่ยนแปลง เราดู performance gap ค่ะ หรือตัวนี้หนูใช้ในการที่หนูไว้วิเคราะห์ตัวลูกน้องหนูก็ได้นะ Require performance สมมุติว่าหนูต้องการให้ลูกน้องหนูอะทำงานได้ระดับ แปดสิบ ถ้าเทียบเป็นร้อยได้ แปดสิบ แต่ความเป็นจริงแล้วเขาได้ ห้าสิบ แสดงว่าแกปเขาเหลือเท่าไหร่ สามสิบถูกป่ะ หนูจะเติมเต็มแกปนี้ยังไงดี เช่น หนูดูนะคะ ครูอยากให้นักเรียนมีทักษะภาษาอังกฤษแบบพูดได้ เอาแค่พูดนะ skill พูด performance expectation ของครูคือ การพูดเลย พูดแบบพูดได้อะพูดได้ฟังได้ ไปเมืองนอกพูดได้ฟังได้ แต่ actual performance เมื่อ train ปุ๊บ คือ พูดได้แต่ไม่ได้คล่อง พอได้ถามตอบได้แต่พูดไม่ได้ คือแค่ถามตอบอย่างนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ performance gap เผื่อจะต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยขาดจุดไหน ไม่ได้ขั้นไหนแล้วหนูก็ค่อยไปเติมเต็ม gap ตรงนี้ อันนี้คือการที่หนูต้องเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ถูกไหมหนูจะต้องเปลี่ยนแปลงยังไงให้เขากระโดดขึ้นไปเส้นเขียวได้ เห็นภาพปะลูก เห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นหนูคิดว่ายากไหมจากการคนที่พูดไม่ค่อยได้ แล้วต้องขยับตัวเอง แล้วต้องต่อสู้ overcome ตัวเองให้มันเข้าไปสู่ตัวของการที่ ของการที่อะไรชนะได้อย่างนี้ ถูกปะคะ เราก็ต้องดู โดยการทำไมครูแล้วผมจะรู้ได้ไงล่ะว่าเขามี gap อะไรบ้าง อ่าทำไงดี หนูก็อาจจะทดสอบ เพื่อให้เห็นว่าค่าคะแนนหรือ gap มันคืออะไร โอเคไหมคะ ทันนะ ไปต่อ อ่า แรงต้าน เมื่อกี้เพื่อนบอกมีแรงต้านหนึ่ง ความกลัวในการสูญเสียบางครั้งคนคนน่าจะมีประโยชน์ส่วนตัวอยู่ เลยไม่อยากเปลี่ยนไง ก็ได้ประโยชน์อ่ะ สอง ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเปลี่ยน สาม ความไม่แน่นอน เพราะกลัวอนาคตไง คนเรากลัวอนาคต เปลี่ยนแล้วฉันจะต้องโดนย้ายตำแหน่งหรือเปล่า เปลี่ยนแล้วฉันจะมีอำนาจเท่าเดิมไหม เปลี่ยนแล้วฉันจะทำงานเหนื่อยหรือเปล่า บางคนประเมินสถานการณ์แตกต่างกันก็อีกสองปีฉันเกษียณแล้วอ่ะจะเปลี่ยนไปทำไม อีกสองปีก็จะเกษียณแล้ว อีกอีกสองปีก็จะลาออกแล้ว มีเยอะค่ะ แบบนี้นี่คือแรงต้าน ทำไงดี เพราะฉะนั้นเมื่อมีแรงต้านค่ะ เราก็เลยต้องแบบว่าจัดการ ตามนี้ เห็นภาพป่ะ เปลี่ยนแปลงเชิงเทคนิค ให้มีส่วนร่วมก็ไปดูเนาะ ต่อรองไหม มีส่วนร่วมไหม บังคับเลยไหม อันนี้คืองานที่ต้องทำสิบห้าคะแนนค่ะ อันดับแรกทำ Force Field Analysis คิดว่าโรงเรียนในเรือเรา อ้าว รีบถามนะ ครูถือว่าสั่งการบ้านนะ รีบถามนะ ทำข้อนี้ได้ข้อสอบรอด โอเคป่ะ ถือว่าพูดแล้ว ถ้าทำอันนี้ได้ข้อสอบเธอรอด แต่ถ้าเพื่อนไม่ทำปล่อยมันไป ให้มันไปตายในห้องสอบ ดีไหม Force Field Analysis คือ SWOT ก็คือหนูต้องรู้ก่อนวิเคราะห์โรงเรียนในเรือตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ทำมาก็ควรพอหนูวิเคราะห์ปุ๊บ เฮ้ย หนูอยากให้โรงเรียนอยู่จุดไหน หนูก็ทำ gap analysis แบบเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหม หนูอยากให้โรงเรียนในเรือเป็นยังไง แล้วก็วิเคราะห์ ปึ๊บ แล้วก็เสนอแนวทางการเปลี่ยนแปลงจำได้ไหมว่าใช้แนวคิดเชิงระบบ สมมุติว่า เป้าหมาย สมมุติว่าครูพูดถึงนักเรียนในเรือครูอยากให้นักเรียนในเรือได้ภาษาอังกฤษ ครูก็เขียน input process output outcome impact ก็ได้ หนูก็บอกว่า ผมอยากเปลี่ยนแปลงให้นักเรียนในเรือ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เมื่อไปทำงาน หนูคิดว่าการพูดภาษาอังกฤษได้ในการไปทำงานเนี่ย มันจะเป็น output หรือ outcome หนูอาจจะไปใส่ช่องนั้น ถอยออกมา output ถ้าอยาก
เอาครับ
อ่า ถ้า outcome ปุ๊บ output ก็คือภาษาอังกฤษคะแนนดีขึ้น คราวนี้ปุ๊บหนูก็ต้องดู input และพอหนูเขียนช่องเป็นกรอบเมื่อกี้เชิงระบบได้ปุ๊บใช่ไหมคะลูก หนูก็จะได้เขียนได้ว่าหนึ่งครับ ผมก็จะอธิบายจากใช้กรอบไอ้ตัวนั้นน่ะสี่ช่องน่ะมาอธิบายหนึ่งผมจะ input ของผมเนี่ย ผมจะต้องมีอะไรบ้าง ผมใช้ทฤษฎีอะไรเห็นป่ะ ขอแค่มีกรอบให้ชัด เท่ากับหนูทำงานสามตอน ตอนละห้าคะแนนถูกป่ะ แล้วก็ present ถูกไหมตอนแรกคือหนูต้องวิเคราะห์โรงเรียนในเรือก่อน สอง หนูต้องคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็เขียนเป็นกรอบทฤษฎีทฤษฎีเชิงระบบ input process output outcome impact สามค่ะ หนูก็มาอธิบายว่า เออ process ในการทำอะควรทำยังไง โดยใน process นั้นน่ะ วิธีการทำของหนูอะอาจจะยกทฤษฎีในการบริหารที่เราเรียนมาทั้งหมดมาช่วยสักทฤษฎีหนึ่งก็ได้ โอเคไหมทำใส่สไลด์ แล้วก็นำเสนอตามกลุ่มเดิมนะคะลูก โอเคป่ะ อ่า ห้องนี้ใครยังไม่ส่งงานคะ มีใครไม่ส่งงานไหม
นำเสนอไม่เกินกี่นาทีครับ
สิบนาทีค่ะ ถามตอบอีกห้าค่ะ โอเค รับทราบนะ เดี๋ยวครูจะไปใส่งานอันนี้ให้
รับทราบครับ
อ่ารีบไปทำงาน รีบไปปรึกษางานกันก่อน เพราะว่าส่งอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าไม่มีเรียน แต่เดี๋ยวจะไอ้นี่แล้วก็เดี๋ยวจะติวข้อสอบให้เด้อ โอเค ใครยังไม่ส่งงานคะห้องนี้ มีไหม
ครูเช็คใน Google Class ได้ไหมครับ
กำลังดูเนี่ยค่ะกำลังดูละ โอเค แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ห้องเรียนไหนนี่ อ๋อห้องวอลออันนี้ อันนี้วอฟอหนึ่งใช่ไหมคะ
วอฟอหนึ่งครับ
ส่งแล้วสี่กลุ่ม มีสี่กลุ่มใช่ไหม มีกลุ่มเจริญลาภ กิตติพล กรณัฐ นภัสครับ โอเค ครบนะ
กลุ่มปิรันนะครับ